สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นกับสิ่งทั้งห้าประการนี้คือตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ที่สำคัญก็คือตา หู แล้วก็ปาก ที่สำคัญที่สุดเลยนะ เวลาที่หูเราไปฟังเนี่ย ฟังแล้ว สักแต่ว่า อย่าเพิ่งไปปรุงแต่งอย่าเพิ่งไปตัดสิน ธรรมะข่มใจไว้ก่อนดูไว้ก่อน นะ เห็นอะไรก็แล้วแต่เห็นไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสินข่มใจเอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งพูดออกไป ถ้าท่านทำอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยรับประกันได้ ชีวิตท่านไม่ตกต่ำแน่นอน ดวงไม่ตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ แต่วิบากมันมีอยู่บ้างที่มันจะตามมาเชื่อเฉือนเราเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติ เจ็บไข้ไม่สบายอะไรต่ออะไรมีเล็กๆน้อยๆช่างมัน แต่มันก็หายของมันได้ โดยการรักษาจากผู้ที่ ได้ดูแลซึ่งกันและกัน แต่เวลาที่กำหนดนอนก็ดีคุณโยมเมื่อก่อนนี้นอนแล้วมันเงียบดีจังเลยนะ เหงาไม่มีเพื่อนเดี๋ยวนี้นอนเมืองวีอยู่ข้างใน จักจั่นวี ดังยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดมาฟังเสียงอื่นแล้วเนี่ยเสียงที่ดังๆนั้นก็ เราไม่ได้สนใจมันก็หายไป เดี๋ยวนี้มาพอพอนอนปั๊บมันเงียบเสียงก็ดังขึ้นกำหนดเสียงเลยได้ยิน เพลินดีฮะหลับ นะ หลับไปกับเสียงวี พอตื่นมาปั๊บมันจะนึกถึงเสียงวีทันทีเลยเออแสดงว่าพระพุทธเจ้าเริ่มให้กรรมฐานอีกอย่างหนึ่งแล้ว เห็นไหมทุกอย่างมองเป็นกรรมฐานให้หมด อย่าไปซีเรียสกับมันเป็นก็เป็นรักษาก็รักษาหายก็หายไม่หายก็ ตาย อยู่ก็ได้ ตายก็พร้อม นะ ถ้าจิตของเราบริสุทธิ์เนี่ยจะอยู่ก็ได้ตายเมื่อไหร่ก็ได้อยู่ก็ได้ตายก็พร้อมนะทุกเวลา นั่งนั่งพูดยังไงท้องพึ่งไม่หายใจแล้ว ท่านพูดเป็นลาง <laughs> พระพุทธเจ้าบอกให้นึกถึงความตายทุกลมหายใจ นะ อันคำพูดเนี่ย ของเราเนี่ย อันลมปากหากเท่าหวานมันก็หวานเด็ดมนุษย์เรานะ แต่บรเพชรก็ไม่มากเท่าปากผม ถึงมีดมันจะคมก็ไม่คมเท่าปากคน รสหวานขมคมไม่มากเท่าปากเรา ฝากเอาไว้นะคุณโยมนะอันนั้นตอนนี้เป็นคนที่พูดน้อย ทานน้อยนอนน้อย นะเพราะเวลาเราเหลือน้อยแล้วท่าน ช่วยกันทนุบำรุง ร่างกายของเราเนี่ย ให้มันยืนหยัดอยู่ได้ และให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดกับตัวเรา และให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดกับมวลชน คนที่อยู่ใกล้ชิด